สวัสดีจ้า สวัสดี FC ทุกๆท่านค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดใหม่นะคะพี่น้องคะเริ่มกันใหม่ค่ะ ผู้ใดโชคดีก็ยินดีด้วย ผู้ใดบ่โชคดีก็ตามต่องวดใหม่จ้ะพี่น้องจ้า แนวทางรัฐบาล หวยทุกแอดทุกเจ้ามีเขามีออกค่ะ สีคัดสรรแอดดังๆแอดเขาบ่อยๆแอดที่เขาดูๆมาฝากเพื่อนๆค่ะพี่น้องค่ะงวดประจำวันที่16เดือน11ปี64ค่ะพี่น้องค่ะ แอดฟ้าใหม่ค่ะพี่น้องค่ะงวดที่แล้วนี่เขา5995สำหรับ ใบนี้สิเป็นเลขล่างเนาะจ้ะเพิ่นให้วิ่ง4วิ่ง4ตัวเดียวล่าง เน้นล่าง สถิติที่ผ่านมากับเขาดูเขาบ่อยค่ะงวดที่แล้วกับเขาเนาะค่ะ เซฟไว้แต่ว่า บ่ได้ซื้อค่ะพี่น้องค่ะ วันนี้เอามาฝากมาตอนให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมผู้ใดได้ซื้อก็ แสดงความยินดีด้วยค่ะงวดที่นี้2โตค่ะพี่น้องค่ะงวดที่แล้ว95กับ15งวดนี้04กับ34ค่ะให้2โตวิ่ง4ตัวเดียว จัดไปอย่าให้เสียพี่น้อง ไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้ค่ะ สำหรับคลิปนี้ไม่เบิ่ง3แบบ3แอดค่ะพี่น้องค่ะ เลขตารางนี่ก็ เข้า มา2งวดค่ะเอาสถิติไม่เบิ่งนำค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับ หวยทันนี้นี่เพิ่นสิวางไว้ตั้งแต่ต้นปีจนฮอดสิ้นปีเลยค่ะพี่น้องค่ะผู้ใดเซฟไว้ก็สิเห็นเนาะค่ะเนาะ มีเข้ามีออกเป็นบางงวดบางงวดก็เข้าติดต่อกัน 3-4 งวดแล้วก็หลุดแล้วก็เข้าอยู่นี่ค่ะพี่น้องค่ะเลขก็บ่หลายโต น่าติดตามน่าชมค่ะพี่น้องค่ะ ถ้าวิ่ง4ก็สิไป เลข4ของแอดฟ้าใสเบิ่งกันเนาะแต่ว่าบ่ชนกันค่ะพี่น้องค่ะ ของเพิ่น4ก็สิมี41 47 48เด่น3รอง4เด่น3ก็36 38 39 3งวด2งวดที่แล้วนี่ก็เข้าล่างทั้ง2งวดเนาะค่ะ แต่ว่าของแอดทันนี่เข้ามาได้ทั้งล่างทั้งบนจ้ะพี่น้องจ้า ต่อไปเป็นของแอดดุยภรัณเนาะค่ะพี่น้องค่ะแอดดุยนี่งวดที่แล้วนี่เข้า37ตรงๆเลยเด้อค่ะพี่น้องค่ะ หลังจากที่ หลุดมา 3-4 งวดเนาะค่ะ งวดที่แล้วนี่เข้าตรงๆ เลข3ตัว ส่วนต้นปีนี่แอดดุยนี่ ยืนหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะ เริ่มสิเดินเริ่มสิเข้าอีกแล้ว36 39กันก็ไปชนกันกับแอดเมื่อกี้นี่เนาะค่ะเนาะ46 49กัน56ค่ะพี่น้องค่ะ เอาไว้พิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้อโชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่1เด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นำด้วยเด้อค่ะพี่น้องเด้อร่ำรวยร่ำรวยจ้า